สิบสี่นะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลย
ครับ ขอ ชุมชนบ้านอานม้าสวัสดีคณะกรรมการครับสวัสดีครับ ครับเรียนคณะกรรมการนะครับผมนายจรูญอุ่นเมืองนะครับ ประธานโครงการ ผักปลอดสารพิษนะครับของบ้านชุมชนบ้านอานม้านะครับนะ ก็ในครัวเรือนนะครับ ที่อยู่จริงนะครับ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเก้าหลังคาเรือนนะครับนะ แล้วก็ มีประชากรจริงๆนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดคน อยู่จริงห้าร้อยสี่สิบเอ็ดคนนะครับ นะครับเป็น ชายสองร้อยสี่สิบหกคน และหญิงสองร้อยเก้าสิบห้าคนนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ก็ ผมนะครับนะก็ได้ปรึกษาประชุมประจำเดือนทุกครั้งนะครับนะ ที่หมู่บ้านม้านะครับ ก็มีประชาชนในหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นโรคมะเร็งกันกันเยอะนะครับก็ปรึกษาหารือกับอสม ในหมู่บ้านนะครับนะก็เรื่อง โครงการ ผักปลอดสารพิษนะครับก็มาเข้าร่วมโครงการนี้นะครับของหมู่หกครับ บ้านอานม้านะครับนะก็ ให้ประชาชนได้ ปลอดจากโรคมะเร็งนะครับก็มีการปลูกผักปลอดสาร ของหมู่หกนะครับนะ ที่ ได้ร่วมโครงการนะครับ ก็ได้ตั้งคณะกรรมการนะครับผมเป็นประธานนะครับ โครงการนะครับ และนางชนทิธาทันเทศเป็นรองประธานนะครับ และนางสาวระดาวันอยู่เสงเลขานุการนะครับ และนางดัชนีต้นกันนะเหรัญยิกนะครับ และนางศรีสุวรรณภักดีจิตคณะทำงานและนางเตือนทิมแก้วคณะทำงานนะครับนะก็กรรมการหกท่านด้วยกันแล้วก็อสมทุกคนนะครับเนาะก็เป็นคณะทำงานร่วมกันนะครับ ของหมู่หกชุมชนหมู่หกนะครับบ้านอานม้านะครับ ก็ได้ประชุม ชี้แจงกับประชาชน ให้มีการปลูกผักนะครับ กว่าร้อยหลังคาเรือนนะครับเนาะที่ปลูก ในปีที่รับโครงการนะครับเมื่อก่อนก็มีแต่น้อยนะครับนะมีน้อย นะครับแต่ตอนนี้ก็ร่วมโครงการก็ ร้อยกว่าหลังคาเรือนที่มีการเข้าร่วมโครงการนะครับ ของชุมชนบ้านอานม้านะครับนะ ที่มาจริงๆนี้นะครับก็เอามาจากในหมู่บ้านเลยครับ งานบวชงานแต่งนะครับเนาะก็เก็บผักจาก ที่ ในหมู่บ้านนะครับ มีการซื้อนะครับแถมนะครับในครัวเรือนและช่วยกันนะครับ นะครับก็ ในที่นี้นะครับเอาผักก็มีเยอะแยะนะครับนะก็ให้ ผู้ที่แนะนำต่อนะครับนะ
เรา เรามีการ ทำกติการ่วมกันนะคะ เรามีการทำกิจการกติการ่วมกันนะคะ ก็คือ หนึ่งปลูกผักอย่างน้อยห้าชนิดต่อครัวเรือนนะคะ บริโภคสามครั้งสามวันต่อสัปดาห์ และไม่ใช้สารเคมีค่ะ อะไรต่อ
กติกาก็คือปลูกผักไม่ใช่สารเคมี
แล้วก็เรามีการให้ความรู้จาก เจ้าหน้าที่จากรพสตในการให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สารเคมีสารเคมีตกค้างในร่างกายนะคะ แล้วก็มีการ ให้ความรู้อบรมเกี่ยวกับการทำน้ำหมักชีวภาพ จากเกษตรตำบลค่ะ ผลที่ได้นะคะ คือเรา ได้ผักที่ปลอดสาร แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการซื้อผักลดลงค่ะ จาก สี่ร้อย สี่ร้อย บาทต่อ ต่อ ต่อเดือนก็จะกลายเป็นประมาณสองร้อยบาทต่อเดือนค่ะ อะไรต่อวะ แล้วก็เรามีการสรุปผลนะคะในคือเวทีแลกเปลี่ยนนะคะ เรามีการประกวด ว่าผักครัวเรือนไหนคือได้ที่หนึ่งค่ะ อะไรต่อ อะไรต่อ คือโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะ เราก็จะดำเนินการปลูกผักปลอดสารพิษต่อไปค่ะ
เดือนตลอดมานะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็จะของบประมาณนะครับ เสริมต่อยอดในปีต่อไปนะครับ ขอให้คณะกรรมการพิจารณาด้วยครับ สวัสดีครับ